ผมหลังจากผ่านไป7 วันนะครับ เขาก็งอกทุกตาเลยนะครับผมสวยงามมากครับ ถือว่า ได้ผลดีครับผม สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมเจเจบอนไซนะครับ มาวันนี้ผมก็จะพามาชำวิธีมา ดูวิธีการชำต้นเพรมน่านะครับผมเพรมน่าไต้หวันนี่ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยม ในการที่จะนำมาสรรสร้างเป็นบอนไซนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ที่ใบเล็กนะครับขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับผม ซื้อไปทีเดียวนี่เรียกได้ว่าเอาไปทำแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ เอาไปทำแม่พันธุ์แล้วก็ขยายไปในสวนนะครับผม อย่างเช่นข้างหลังผมนี่ครับก็เป็นเพรมน่านะครับเพรมน่าไต้หวันทั้งหมดเลยนะครับผม เขียวเลยนะครับใช่หมดเลยครับ ต้นใหญ่ๆเลยนี่เลยนะครับ ท่วมหัวเลยครับผม ก็เป็นต้นไม้ที่ มีกลิ่นฉุนนะครับแต่ว่าก็ทำบอนไซนี่ก็สวยนะครับผมสวยงามผิวพรรณ เขานี่สดใสนะครับน่าเอามาทำเป็นบอนไซมากเลยนะครับผม เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ วิธีการชำแล้วก็เลือกกิ่งนะครับผม ว่า เอาแบบไหนนะครับไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับมันจะทำให้ ออกรากได้เร็วนะครับผม พร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับเป็นต้นเพรมน่าไต้หวันนะครับ ที่ผมจะพามาเลือกกิ่งวันนี้นะครับผม ที่ผมเอาลงดินไว้นะครับ ที่ผมจะเลือกเอาวันนี้ก็คือ จะเป็นต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นกลางแก่กลางอ่อนนะครับ กำลังพอดีมาทำบอนไซเลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ก็กำลังดีเลยนะครับผม กำลังอวบเลยครับ ครับผม พอเราได้กิ่งได้ นั่นแล้วนะครับเราก็มาทำการเลื่อยกันเลยนะครับผม นี่นะครับควรใช้เลื่อยหางหนูนะครับในการเลื่อยนะครับ จะทำให้ผิวของเขานั้นไม่ฉีกนะครับถ้าเลื่อยใหญ่เขาจะฉีกนะครับ นี่เลยนะครับ เราก็ได้มาแล้วครับผม2 ลำต้น นะครับ เหมาะมากเลยครับที่จะเอาไปทำบอนไซนะครับ ไปชำนะครับผม ผมพอได้ กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับเราก็จะมาเลื่อยนะครับ โดยการเลือก เลื่อยของผมก็คือจะเอาเป็นสองข้อตาเลยนะครับ เพราะว่า ต้นพันธุ์เราเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลื่อยเลยนะครับ นี่คือสองข้อตานะครับ เพราะว่ากันเหนียวด้วยนะครับ ข้อตาเดียวนี่กลัวเขาไม่ติดนะครับ ส่วนมากแล้วผมจะเอาสองนะครับผม จากที่เรา ทำตัดท่อนพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มาทำการควั่นแบบนี้นะครับผม ควั่นแบบนี้นะครับ ข้อตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับเผื่อไว้นะครับผม แล้วเราก็มาทา ว่านหางจระเข้ครับ แล้วเราก็เอาไปชำกันนะครับผม นี่ก็คือว่านหางจระเข้นะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ ยาเร่งรากสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้แบบนี้ครับใช้ได้ดีเหมือนกันครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปชำกันเลยครับทาเสร็จแล้วครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ท่อนพันธุ์ที่เรา แช่เราใส่ว่านหางจระเข้แล้วนะครับเราก็จะมาเสียบเลยนะครับทำการชำเลยนะครับผม ชำลงไปเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ความลึกก็ประมาณนี้ครับ ชำลงไปเลยครับผม ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ชำไปแล้วก็รอเวลานะครับผม ประมาณ7 วันเราก็จะมาดูครับ มาดู ว่าเขา ออกหรือเปล่านะครับออกรากหรือเปล่านะครับ การชำเราก็พยายาม เสียบลงไปตรงๆแบบนี้นะครับแทงไปตรงๆเลยนะครับผม เพราะว่าเวลารากเขาออก เขาจะออกแบบรอบเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเสียบ แทงลงไปเลยประมาณนี้ครับ การขยายพันธุ์ในลักษณะนี้จะทำให้เราได้ต้นพันธุ์ที่ เยอะนะครับ เยอะแล้วก็เร็วนะครับผม ไม่เหมือนกับการตอนนะครับถ้าตอนนี่เขาจะ ใช้เวลา นานหน่อยนะครับ กว่าเราจะได้ แต่ละกิ่งแต่ละอะไรนี่นะครับ ถ้าใช้สูตรนี้แล้ว ขยายพันธุ์ได้เร็วครับ หลังจากเขางอกเสร็จเต็มที่แล้วเราก็ค่อยมา เคาะออกนะครับ มา จะดึงไม่ได้นะครับจะถอนไม่ได้ต้องเคาะออกครับผม แล้วเราก็ไปลง ถุงดำนะครับจัดราก ทำการจัดรากให้เขานะครับ จะสวยงามนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เรา ชำเสร็จแล้ว เราก็เอาผ้ายางนะครับผ้าถุงปุ๋ยเรานี่แหละครับ ถุงปุ๋ยถุงใสครับผม มาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ ทำการควบแน่นนะครับผมเป็นการควบแน่นของเขานะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ครับผมหลังจาก7 วันผ่านไปนะครับผม เหงื่อก็เต็มเลยใช่ไหมครับ เรามาเปิดดูกันเลยครับผม ว่าเขาจะเป็นยังไงครับผลลัพธ์ของเขานะครับ ครับผมจะเห็นว่าเขาแตกออกมา ดีเลยนะครับผม แตกแทบทุกตาเลยนะครับ เห็นไหมครับผม การควบแน่นนี่จะทำให้เขาแตกตาดีนะครับผม สวยงามมากเลยครับ ก็ถือว่าเป็น ผลสำเร็จนะครับผม นี่ครับแต่ละตาของเขาแตกดีมากเลยนะครับ ต้นเพรมน่าครับเพรมน่าไต้หวันนะครับผม ก็วิธีการขยายพันธุ์ในลักษณะนี้ ก็ที่พูดไปต้นคลิปนะครับจะทำให้เรา ได้ต้นพันธุ์ที่ เยอะนะครับแล้วก็เร็วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาแตกไปเลยนะครับผมจะไม่คุมผ้าอะไรแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแยกใส่กระถางนะครับใส่ถุงดำถุงอะไรก็ได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ